วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Noobs in Combat มันเป็นเกมแนวที่เราต้องใช้ การละเล่นไปแต่ละ turn แต่ละ turn หรือง่ายๆคือเป็นเกมแนวทหารนั่นแหละ ซึ่งผมเล่นมานานแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้อัดนะ ผมเล่นมาเออเป็นเป็นเดือนแล้วแหละ ผมก็กว่าจะได้พวกนี้มาก็เยอะนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่แบบเรียงไปดีกว่าว่าผมจะรีวิวตัวไหน อย่างเช่นแบบตัวนี้ก็จะเป็นพวกทหารราบก็มันจะมีได้สามโหมดก็คือเราต้องอัปเกรดได้อะถ้าเรามีแบบพวก ticket แล้วก็มีเงินกับเพชรอะไรพวกเนี้ยก็จะสามารถอัปเกรดได้ พอเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะแจกของให้นั่นก็คือ Welcome to Kirasaki อะไรพวกนี้ เขาก็จะบอกว่าเออเราเข้ามาแล้วยินดีต้อนรับอะไรพวกนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านที่หลายๆ คนน่าจะเคยรู้จักทางประวัติศาสตร์นั่นก็คือด่านที่มีชื่อว่า Surprise Attack หรือด่านที่เรียกสั้นๆว่าด่าน Pearl Harbor นั่นแหละ เป็นด่านที่ทำให้เกิดแบบสงครามสหรัฐกับญี่ปุ่นได้ จริงๆ สงครามมันเกิดมาก่อนนั่นแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากลองเล่นด่านนี้ดูก็ จริงๆ ผมเล่นไปแล้วแหละ แต่เราเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เราจะมาเล่นในโหมดแบบที่ยากที่สุดเลยนั่นก็คือโหมด Legend โอเค เราจะลองเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม นี่เข้ามาอยู่ในด่านแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอรอมาโหลดดูก่อน อ่า เออ ผมลืมบอกไปเลยว่าผมเอาอะไรมาบ้าง จริงๆ ด่านนี้มันต้องใช้เรือเป็นหลักนะ แต่เดี๋ยวผมจะเอาเอ่อ cargo ship มาเพื่อเอามาเอ่อเอาพลทหารไปแล้วกัน เอาไปสัก เปิดไปด้วยอ่ะ หมดยัง ได้อีกเหรอ เอาพลทหารราบไปอีกคน ได้อีกไหมเอาไม่ได้แล้วเต็มละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะ Aircraft Carrier โอเค เดี๋ยวเราเลือกเอาเอาเรือพิฆาตไปแล้วกัน เรือพิฆาตสัก สองลำแล้วกัน แล้วก็เอาเรือดำน้ำไป เรือดำน้ำนี่จะมีเอ่อเครื่องบินเครื่องบินทุ่นลอยน้ำด้วย เนี่ย ก็โอเค เราเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค โอเค แต่นี้มันจะให้ ยี่สิบเก้า turn เราก็ต้องทำลายพวกอ่า battleship แล้วก็ airport สนามบิน แล้วก็ทำลายพวกอ่าอะไรวะท่าเรือเหรอ อันนี้อะไร อ่า พวกท่าเรือ โอเค แล้วก็ทำลายพวกเสบียง อืม จริงๆไม่ทำลายก็ได้ เราก็จะสามารถยึดได้เหมือนกัน แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่า แล้วแต่สถานการณ์อะเราควรยึดหรือเราควรแบบควรทำลาย โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เราบุกกันเลยดีกว่า เอาเรือพิฆาตเดินหน้ามาเลย อันนี้มานี่ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินนะ มันก็จะประกอบไปด้วยมี dive bomber กับ fighter fighter ก็คือเป็นเครื่องบินที่เอาไว้แบบสู้กับเอ่อเครื่องบินอีกลำ แต่ bomber ก็เป็นแบบนั่นแหละเครื่องบินทิ้งระเบิด อ่ะ ถ้าเราเล่นแบบนี้จบแล้วก็กดหนึ่ง turn ก็จบละหนึ่ง turn ศัตรูมันไม่ได้เป็นพวกแบบคนเล่นนะ มันเป็นพวก เอ ไอ แต่จริงๆก็จะมีด่าน พี วี พี กันด้วย แต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาเล่นไปทีละอย่างทีละอย่างก่อน โอเค จบละหนึ่ง turn เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ cargo เนี่ยปล่อยทหารราบลงไปจากบนชายฝั่งแล้วก็ให้มันไปยึดคลังเสบียงนี้แล้วกันนะ เอาทหารราบลงไปก่อน ไปหนึ่ง turn โอเค หน้ามาเลยมาสำรวจก่อน อ่ะปล่อยมาอีกปล่อยมาอีก ผมว่าผมมาตรงนี้ดีกว่ามันจะปล่อยได้เยอะขึ้น ถ้ามีสองมุมอย่างเงี้ยมันปล่อยได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็จะปล่อยได้สองตัวเลย อ่า โอเคถือว่าใช้ได้โอเค ไปเลยไปเลยให้เรือดำน้ำนำไปก่อนโอ้แจ็คพอตเจอศัตรู มาเราใช้อะไรดีตอร์ปิโดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอาตอร์ปิโดเลยแล้วกัน นี่ เรียบร้อยจมไป โอเคเอาทหารราบเข้าไปยึดเลย มาเข้ามาเข้ามา แล้วเราเครื่องบินก็มาเตรียมพร้อมไปชายฝั่ง จริงๆในสงครามจริงเนี่ย Pearl Harbor เนี่ยมันไม่ได้เอาทหารราบมาปล่อยอย่างนี้นะจริงๆมันก็ให้แบบเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหกลำให้แบบมาปล่อยแบบ เครื่องบินมาทำลายฐานศัตรูฐานของสหรัฐนั่นแหละ แต่ในนี้เกมนี้มัน เครื่องบินอ่ะมันมีน้ำมันด้วยมัน turn หนึ่งมันก็ต้องเสียน้ำมันอ่ะอู้เจอเรืออีกแล้วเอาเรือพิฆาตจัดการเลย เท่าไหร่เจ็ดสิบอ่ะได้อยู่ ยิงไม่ถึง ยิงถึงไหม เดี๋ยว ถึงไหมไม่ถึงเดี๋ยวผมว่าผมปล่อยเครื่องบินดีกว่า จะยิงได้โยนได้ง่ายขึ้นแน่โดนไหมเออถึงเฉยโอเคได้ได้ได้ อืมอ่าผมยืดละโอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราไปยึดท่าเรือกันเลยดีกว่า โอ้ เจอ เอ่อเป็น เอ เอ นะ โอเคเป็น เอ เอ กัน กัน อันนี้มัน จะอันนี้ได้ไหมวะ เดี๋ยวผมว่าให้เรือบรรทุกเครื่องบินมาตรงนี้แล้วก็ปล่อย เครื่องบินมาช่วยจัดการดีกว่าโอเค นี่ ยืดเรือครึ่งนึง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ให้ยิงอย่างนี้ เปิดเดินหน้าไปแล้วก็ เดี๋ยวเติมเลือดให้ก่อนโอเค เรือพิฆาตเรือพิฆาตยิงถึงไหมวะ เฮ้ยถึงโอ้ขยับมาหน่อยดีกว่า นี่ถอยมาหน่อย เครื่องบิน เครื่องบินพลน้ำมานี่ ยิงยิงเลยอ่าโอเคเรียบร้อยจัดการละ ยึดโอ้โอเคยึดเรียบร้อยละเราก็สามารถเสกเรือได้แล้วนะไม่ใช่เสกดิเรียกว่าสร้างดิเออ ถ้าเสกมันก็เหมือนใช้เวทมนต์มากกว่า อ่า โดนต่อต้านอากาศยานนี่แล้วกันโอเคอุ้ยพังเลย มาร์คิวโอเค เมื่อกี้มันหมายความว่าแบบไอ้ไอ้รถถังคันเนี้ยมันขยับไม่ได้นะพวกตีนตะขาบเนี่ยมันพังนะเห็นไหม นั่นแหละ เราจะให้เครื่องบินตกอ่ะ มายิง อืม อุ้ย อุ้ย ถึงกับยอมแพ้เลยไหมท่านผู้ชมอันนี้อันนี้คือหมายถึงแบบถ้าเป็นสีขาวนะเมื่อกี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหมถ้าหมายถึงสีขาวก็คือแบบ ก็คือศัตรูเนี่ยมันยอมแพ้ละแบบเออมันยอมแพ้แล้วมันเหมือนมันทิ้งรถถังไปแล้วอ่ะ ยึดยึดยึด ฐานราบเดินไป เอ่อ เรือพิฆาตมานี่ดีกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปยิงกับมันละ เพราะว่ามันมันยอมแพ้ไปแล้วไง เราไม่ต้องไปสนใจมันละ โอเค ได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยว เออเรือจันบาน Battleship ยิงไป โอเค ทำไมเรือประจันบานมันไม่ตอบโต้เลยวะ มัน โอ้ยึดเลย ยึดเรียบร้อย เนี่ยก็สามารถสร้างเครื่องบินได้นะ อุ้ย มีเครื่องบินในฐานด้วย โอ้ fighter ด้วย อ่ะ ออกมาเลย นี่ก็สร้างได้นะ อืม torpedo bomber fighter air bomber ไอ้สามอันนี้เราต้องแบบไปอัปเกรดมานะ เราต้องไปซื้อมาแล้วก็ไปอัปเกรดมันนะถึงจะสามารถเสกกับ ซ่อมได้พวกนี้จะเป็นของเราอ่ะ อ๋อ นี่ไม่ใช่เครื่องบินเราเหรอ เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ใช่เครื่องบินเราเหรอ อุ้ยเครื่องบินศัตรูอย่าไปปล่อยมัน ชิบหายแล้วดู ชิบหายละ ผมไม่รู้อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นของเราเลย แล้วมันมีให้แบบปล่อยเครื่องบินมาด้วย ผมก็ว่าอยู่ทำไมออกมามันถึงเป็นสีเขียว โอ้โห เกิน โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแบบฐานศัตรูเรายึดไปเครื่องบินมันกลายเป็นของศัตรูด้วย ทำไมวะ เรายึดแล้วนี่ โอ้โห สุดยอดเกม โอ้โห ป้า โอ้โห แล้วผมปล่อยไปสองลำด้วยดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เสก ไม่ใช่เสก เดี๋ยวผม เรียก fighter มาอีกลำ นี่ จัดการ รถถังน่าจะอยู่ในเนี้ย ผมว่านะ อ่า มันไม่ยิง มันไม่ได้ยิงเครื่องบินผม จบแล้ว แก แกตายแน่ บินจัดการนี้ เห็นไหม เออ เห็นไหม โอ้ มันไปอยู่ตรงนี้ ยิงไม่ได้อะ เนี่ยมันยิงไม่ได้วะ พวกนี้ยอมแพ้ไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยวให้เรือดำน้ำยิงตอร์ปิโดใส่นี่ดีกว่า ใส่เรือประจันบาน ตีนตะขาบเสียหาย อยู่มาอยู่ด้านใน มาอยู่ตรงนี้ ได้ไหม ยากเย็นจังเลย เอามาข้างนี้ก็ได้ ต้องยึดให้ได้อ่ะ ยังไงดีวะ เอานี้จัดการได้ไหม จัดการรถถังเลย โอเค ไงดีวะ ยิงถึงไหมเอ้ยถึงไหม เป็นกัน อุ้ยแปดสิบห้า โอ้สุดยอด ไปยึดนี้แล้วกัน ยิงคนแล้วเออได้อยู่ได้อยู่โอเค เดี๋ยวให้ทหารราบมายึดท่าเรือ สิบสอง turn ได้อยู่ จบเกมแล้วล่ะ ตาเราละ โอเคเรียบร้อยจบ turn ละถ้าถ้าผมยึดนี้ได้ก็คือจบละ โอเค เลยเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยชนะ ชนะไปได้ยี่สิบ turn โอเค ถือว่าใช้ได้นะด่านนี้ก็เป็นด่านที่เหมาะกับคนดูมากเลย เออนี่ขนาดเล่นโหมดยากสุดนะเนี่ยก็ถือถือว่าใช้ได้เมื่อกี้ผมใช้พวก ไอ้นี่นะ เรือดำน้ำเรือพิฆาตเอ่อเรือประจันบานแล้วก็เอ้ยเรือประจันบานไม่ได้ใช้ดิใช้ไอ้ครับแล้วก็คาโก้ ถือว่าใช้ได้นะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด sub ให้ผมด้วยแล้วก็ผมจะทำคลิปอะไรต่อไปก็ รอติดตามดูนะครับผมซึ่งด่านเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะก็คือด่าน Attack เอ่อด่านอะไรวะเดี๋ยวอ่า Surprise Attack โอเค ก็เป็นด่านที่ใช้ได้นะผมเล่นมาแบบได้สามดาวละมันจะมี normal นะมันก็จะมีโหมดกลางแล้วก็จะมีแบบ hard อะไรพวกนี้ โอเค คลิปหน้าอาจจะเล่นด่านนี้ให้ชนะก็ได้ก็รอติดตามดู